สวัสดีครับอยู่กับ TGG วันนี้อยู่กับปืนกลเล็กเจลไฟฟ้า ที่แทบจะเป็นปืนขวัญใจของตำรวจสากลเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้อยู่กับ HK MP5 นะครับผมตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับ จะยิงดีแค่ไหนจะเล่นสนุกขนาดไหนนะครับ วันนี้มารีวิวตัวนี้ให้ดูกันครับ สำหรับ MP5 ตัวนี้นะครับก็เป็นปืนเจลไฟฟ้านะครับจากผู้ผลิตยี่ห้อ CYMA นะครับผมหรือ CYMA นะครับแล้วแต่ใครจะออกเสียงนะครับ CYMA นะครับผม CYMA CYMA นะครับผมก็จริงๆเขาก็เป็นผู้ผลิตเดียวกับแบรนด์ BB Gun นะครับผมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักหรือว่าอาจจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขามาบ้างกันแล้วนะครับผมก็เป็นผู้ผลิตที่ค่อนข้างเก่าเกมนะครับคือจริงๆอะ CYMA เขาทำปืนเจลมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าก็เพิ่งมีโอกาสนำเข้ามานะครับให้รับชมกันนะครับผมโหตัวนี้สวยจริงนะครับถือมานะครับผมมาดูที่รายละเอียดของตัวเนื้องานกันก่อนนะครับผมตัวเนื้องานเนี่ยส่วนมากนะครับจะเป็นไนลอนนะครับผมส่วนมากเป็นไนลอนเลย แล้วก็มีพลาสติกหรือว่าโลหะแซมๆอยู่บ้างบางส่วนนะครับผมเดี๋ยวอธิบายเป็นทีละส่วนไปนะครับเมื่อถึงจุดของมันนะครับผมโอเคนะตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านเลยนะครับผมสวยๆงามๆเลยนะครับก็เป็นสไตล์ MP5 นั่นแหละนะครับผมแต่ตัวนี้ถ้าใครสังเกตนะครับดูพื้นดูรวมๆแล้วตัวนี้พันท้ายจะเป็นไม่ใช่พันท้ายแบบตัว fix ของ MP5 มาตรฐานนะตัวนี้เป็นพันท้ายแบบว่าปรับได้นะครับผมเดี๋ยวมาถึงพันท้ายอีกทีนะโอเคเริ่มกันที่ปากกระบอกปืนก่อนเลยปากกระบอกปืนเนี่ยมันจะเป็นแบบครอบนะครับผมมันเป็นแบบครอบซึ่งตัวนี้มันจะมีสลักอยู่นะครับพอสลักเนี่ยเรากดสลักเข้าไปนะเรากดสลักเข้าไปเนี่ยแล้วเราก็หมุนนะหมุนมาทีหนึ่งนะครับเราก็สามารถดึงออกได้นะครับดึงออกได้เลยพอเราดึงออกมาเนี่ยเราจะเจอกับท่อที่เป็นท่ออลูมิเนียมสีแดงมาให้แล้วนะครับผมท่อสีแดงอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมคือยื่นออกมาเนี่ยเป็นระยะที่กำลังดีเลยนะมันเป็นระยะที่ยื่นออกมาพอที่เราจะสามารถใส่ hop up ได้ด้วยนะครับเหมือนเขาคิดมาแล้วแหละว่าทำให้ยื่นออกมาประมาณนี้นะพอดีเลยนะครับผมชอบมากเลยนะครับผมแล้วก็ ถัดจากท่อมาเนี่ยเจอกับเกลียว14ด้วยนะครับเกลียว14ทวนเข็มเราก็สามารถเปลี่ยนปากกระบอกปืนได้ตัวนี้มันครอบไปข้างในอย่างนี้ใช่ไหมพอครอบเข้าไปเนี่ยเกิดใครไม่ชอบนะครับก็ถอดออกมาแล้วก็ใช้เกลียว14นะครับเป็นปากกระบอกปืนอะไรก็ได้เลยที่ตัวเองชอบนะครับจะเป็นเก็บแสงเก็บเสียงทรงอื่นๆนะครับผมก็ใช้ได้นะครับมีเกลียวมาให้ก็ดีมากเลยนะครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็นไนลอนทั้งหมดนะครับส่วนสีดำตรงนี้เป็นไนลอนทั้งหมดเลยนะครับผมข้างหลังก็จะเจอกับสลักที่ใช้กับไอตัวสวมเนี่ยนะก็เป็นของมันนะครับวิธีการสวมก็ใส่เข้าไปนะครับกดปุ่มแล้วก็บิดนะครับผมโอเคก็เข้าที่แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมติดกันเลยนะครับเราเจอกับตัวที่เป็นตัวครอบท่อนอกก่อนนะตัวนี้เราเจอกับศูนย์หน้าข้างบนนะครับศูนย์หน้านะ เทียบศูนย์หน้ากับศูนย์หลังเนี่ยเป็นสไตล์ของ HK เลยนะครับคือศูนย์หลังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นไอกระบอกเอียงๆไปข้างหน้าเนี่ยแล้วเราก็สามารถหมุนได้ด้วยเพื่อปรับระยะนะครับผมเทียบกับวงกลมข้างหน้านะเป็นวงกลมนะแล้วก็มีขีดตรงกลางแล้วก็ทาบเลยนะครับผม แต่ว่าจากที่ไปลองเล่นมานะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าระยะกับขนาดเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไม่พอดีกับสรีระของคนนะครับผมมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถใช้ได้นะเดี๋ยวเราต้องติด dot อีกทีหนึ่งนะครับเราต้องทำการติด red dot นะครับข้างบนเพื่อใช้เล็งแทนนะครับ00ใช้ไม่ได้นะครับบอกเลยว่าใช้ไม่ได้แน่นอนโอเคหมุนมาฝั่งซ้ายเราจะเจอกับตัวห้อยสลิงนะครับนะห้อยสลิงมีแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับก็สำหรับคนใช้มือขวานะครับใช้มือขวาเท่านั้นนะครับมันก็เลยจะห้อยมาทางนี้นะครับถ้าใช้มือซ้ายมันก็จะขัดๆหน่อยใช่ไหมนะมันก็น่าจะสำหรับใช้มือขวามากกว่านะครับผมโอเคถัดเข้ามาในไอ้ส่วนท่อไอ้ส่วนที่เป็นท่อนำแก๊สของตัวปืนเนี่ยตัวนี้นะครับผมก็เจอกับส่วนของคันลังนะครับผมคันลังเนี่ยก็สามารถดึงถอยกลับมาได้สุดระยะอย่างนี้เลยนะแล้วก็สามารถตบขึ้นได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการล็อกคันลังนะครับเป็นล็อกโบไว้นะครับผมแล้วเราก็สามารถทำ HK slap สุดแนวได้เวลาเราเปลี่ยน magazine เนี่ยเราก็สามารถตบคันลังออกมานะครับเพื่อที่จะเป็นการดีดคันลังนะครับผมเวลาตบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นไงโอ้โหเป็นไงโคตรเท่เลยนะครับผม MP5 นะครับผม MP5 ที่ดีเนี่ยผมว่าคนซื้อตระกูล MP5 เนี่ยเขาก็น่าจะคาดหวังตัว slap ตัวนี้นะครับผมมันเป็นลูกเล่นเนี่ยมันเหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆอ่ะเนี่ยมันกิมมิคในการ reload นะครับผมซึ่งมันก็เป็นเสริมความสมจริงนะแล้วก็เสริมความสะใจของคนใช้ด้วยนะครับคือได้ MP5 มาเนี่ยมันเหมือนเป็นลูกเล่นเหมือนเป็นจุดขายแล้วอะนะสำหรับปืนของเล่นนะครับปืนจริงอาจจะแล้วแต่คนชอบไม่ชอบแต่ปืนของเล่นเนี่ยซื้อมาก็ต้องคาดหวังตัวนี้นิดนึงนะครับผม <laughs> โอเคนะถัดมานะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นประกับมือนะครับประกับหน้านะครับผมซึ่งตัวเนี้ยเป็นช่องเก็บแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถอดออกมาให้ดูก่อนเลยนะตัวนี้นะครับประกับหน้าเนี่ยจะถูกยึดด้วย pin ตัวนี้นะครับผม pin ตัวนี้นะครับเราต้องกด pin ตัวนี้เข้าไปนะกด pin เข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ดึงออกมาจากอีกข้างหนึ่งนะครับมันเป็น pin ล็อกปืนแบบทั่วไปแหละเหมือนที่เราเห็นกันใน M4 หรืออะไรเงี้ยนะ pin ล็อกปืนนะครับผมถอดออกมาปุ๊บนะครับดึงออกมานะครับแล้วดึงออกไปข้างหน้าโอเคเราจะเจอกับสายที่เป็น SM นะครับ2ปลั๊กนะครับผม SM ขั้วดำ2ปลั๊กอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองใส่แบตเตอรี่กันดูเลยโอเคครับแบตเตอรี่นะครับผมเราก็ใช้ขั้ว SM นะครับ2ปลั๊กเหมือนกันนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับปุ๊บนะแล้วก็ตัวประกับหน้านะครับมันจะมีครอบรางข้างล่างอยู่นะครับมันเหมือนจะเป็นแบบฝาปิดอย่างเงี้ยเราต้องเอาแบตใส่ไว้ข้างล่างประกับอย่างนี้นะครับผมแล้วก็รันสายให้มันเข้ามาอย่างเงี้ยนะอย่าให้แบตมันเลยฝานี้ขึ้นมานะโอเคพอใส่แบตไปแล้วนะครับก็เอาข้างหลังล็อกเข้าไปก่อนนะครับเอาข้างหลังใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ตบข้างหน้านะครับผมมันก็จะก๊อปเข้าที่อย่างนี้นะแล้วเราก็เอาพินนะครับใส่คืนกลับเข้าไปยึดในรูเดิมนะครับผม ก็จะเข้าที่แบบนี้นะครับอันนี้ก็ใส่แบตเสร็จแล้วนะครับผมพอใส่แบตเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราดึงคันลังนะ ได้ยินไหม ของ CYMA นะเขาก็ทำปั่นแม็กมาด้วยก็ดีมากๆเลยนะครับผมเวลาเราเปลี่ยนแม็กเนี่ยเราก็ขึ้นลำนะครับแล้วก็ตบอย่างนี้โอ้โหเป็นไงครบถ้วนถัดมานะครับในส่วนของ receiver นะครับ receiver ตัวปืนนะครับบนล่างนะครับผมด้านบนเนี่ยเราไม่ได้รางมานะครับผมเราไม่ได้รางมาแต่นะครับตัว body เนี่ยมันมีสล็อตที่ทำเอาไว้ยึดรางเสริมของ MP5 ได้นะครับผมตัวนี้นะผมมีรางของ MP5 อยู่นะครับตัวนี้นะครับผมรางเสริมข้างบนเนี่ยรางเสริม MP5 หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับซื้อจาก Shopee ก็ได้หรือว่าสั่งกับ MikeyToys ก็ได้นะครับเวลาสั่ง MP5 ตัวนี้นะตัวนี้มาจาก MikeyToys นั่นแหละนะครับผมก็ บอกเขาว่าขอรางเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อเขาดูมาให้นะครับแต่วิธีติดรางเนี่ยครอบไปด้านหน้าก่อนนะครับถอยหลังนะครับ เข้าที่แล้วนะครับแล้วเราก็ขันน็อตเลยนะครับมันจะมีน็อตยึดอยู่นะครับเอาไขควงมานะครับขันเลยนะครับผม ขันไปเลยนะครับ ขันให้มันตึงก็พอครับไม่ต้องแน่นมากก็ได้หรือถ้าใครอยากแน่นเพราะว่าตัวรางเนี่ยมันเป็นโลหะนะครับผมมาครอบกับไนลอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดี๋ยวขันแน่นมากเดี๋ยวเหล็กมันไปกินไนลอนนะครับ พอเราครอบรางเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รางข้างบนมาตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ซื้อแยกนะผมบอกก่อนบอกย้ำอีกทีว่าซื้อแยกนะไม่ได้มากับปืนนะ เราก็ได้รางติดดอทแล้วนะครับผมโอเคนะต่อไปข้างล่างนะครับเจอกับฝาคัดปลอกนะครับฝาคัดปลอกเนี่ยเวลาเราดึงถอยมาเนี่ยมันจะเปิดอย่างนี้ด้วยเห็นไหมมันจะเปิดด้วยซึ่งตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็น blowback ด้วยนะครับเดี๋ยวยิงให้ดู เห็นไหมครับ มันจะเป็น blowback ด้วยนะครับผมแล้วส่วนฝาคัดปลอกจริงๆอ่ะผมอยากให้เห็นมากเลยมันจะมี detail อยู่นะครับเขาอ่ะทำเป็นเหมือนไอเชื่อมเหล็กอ่ะเขาจะทำเป็นเหมือนมุมเชื่อมเหล็กคือจริงๆตรงนี้มันต้องเป็นแผ่นเหล็กใช่ไหมแล้วเขามีรอยเชื่อมเหล็กจำลองให้ด้วยอยู่บนไนลอนนะครับสวยมากเลยนะคือเหมือนเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับผมเป็นการเชื่อมเหล็กเล็กๆนะครับตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นรอยเชื่อมให้มันดูไม่สมบูรณ์อ่ะนะมันเป็นการเหมือนขั้นตอนการผลิตอะไรเงี้ยก็เท่ดีนะครับเท่ดีเลื่อนลงมานะครับตรง bore magazine และ magazine นะครับผม bore mag กับแม็กเนี่ยถ้าดูผ่านๆก็จะเป็นสไตล์ MP5 นั่นแหละนะครับตัวแม็กนะครับปลดแม็กจากข้างหลังนะครับเป็นเหมือนเป็นคันโยกข้างหลังตรงนี้นะครับบีบแล้วก็ดึงแม็กลงมาอย่างนี้นะครับผมโอเคนะส่วนทางขวาเนี่ยเขาจะมี ปุ่มตรงนี้ให้ด้วยปุ่มเหมือนคล้ายๆอยู่ตำแหน่งเดียวกับ M4 อ่ะที่ใช้มือขวากดนะครับผมซึ่งจริงๆตัวเนี้ยมันสามารถกดได้แล้วก็ดึงออกมาได้ด้วยนะครับคือสามารถปลดแม็กได้2ฝั่งเลยเวลาเปลี่ยนมือเล่นเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันก็มีแผ่นที่เป็นแผ่นโยกตรงนี้มันก็อยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะมือไหนก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็สะดวกอยู่แล้วสำหรับซ้ายขวานะแต่ก็เขาทำปุ่มตรงนี้มาให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็น option เสริมแล้วกันนะเวลาปลดแม็กนะครับผมแล้วแต่คนถนัดดีกว่านะครับผมโอเคมาดูที่ตัว magazine นะครับผมตัว magazine เนี่ยก็เป็นแม็กไฟฟ้านะครับมีขั้ว terminal ตรงนี้นะครับผมแล้วก็บรรจุเนี่ยเป็นแบบ high cap แหละแต่ว่าเป็น high cap ที่ low cap มากๆเลยนะครับเพราะว่าคือแม็กอ่ะมันค่อนข้างจะเล็กนะครับผมแล้วมันก็ไม่ได้อ้วนมากนะครับทีนี้พอมันเล็กแล้วมันไม่ได้อ้วนมากเนี่ยความจุเจลมันนิดเดียวเองนะครับผมว่าน่าจะได้100ลูกนะไม่เกินนะครับตัวนี้น่าจะได้ไม่เกิน100นะครับวิธีการบรรจุก็คือเปิดฝาออกมาข้างหลังนี่แหละนะเปิดฝานะครับเทเจลตรงนี้สังเกตรูเทเจลมันจะเล็กมากเลยนะครับผมเล็กเล็กมากๆเลยนะแค่นี้เองนะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกไปน่าจะได้ประมาณ100นั่นแหละนะครับฉะนั้นใครอยากเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยใครซื้อมากะโมขึ้นสูงๆเนี่ยอาจจะต้องสั่งแม็กเพิ่มนิดนึงนะครับไม่งั้นแม็กเดียวน่าจะ อาจจะเล่นได้ไม่เต็มเกมนะอาจจะเล่นได้ไม่เต็มเกมเพราะว่ามีแค่100 นัดเองนะครับก็แล้วแต่สไตล์การยิงอ่ะนะถ้าใครลั่นรัวๆหน่อยก็อาจจะหมดไวหน่อยนะครับใครเล่น safe ยิงนานๆยิงทีมันก็อาจจะพอได้นะแต่ก็ซื้อแม็กเสริมไว้เพื่อความปลอดภัยแล้วกันนะเพื่อความคล่องตัวที่มากขึ้นแล้วกันนะครับผมโอเคถัดมานะครับในส่วนของ body ด้านล่างนะครับ body ด้านล่างเนี่ยเราเจอกับ marking ที่เป็นตัวปรับโหมดนะครับ marking กับปุ่มปรับโหมดตรงนี้นะครับตัวนี้มี3โหมดนะก็คือมี safe นะ safe ก็กดไกลไม่เข้านะครับเข้านิดเดียวแต่ว่าเราจะรู้ว่าตรงนี้มันยังไม่ถึงแล้วนะถ้าเปิด semi เราสามารถกดไกลได้สุดเลยนะครับ กดไกลสุดเลยมันก็ยิงเป็น semi นะครับแล้วก็ auto นะครับผม Auto นะครับตัวนี้โห blowback มันก็ถีบแรงอยู่นะเมื่อกี้แบบสั่นอย่างนี้เลยนะถอยถอยถอยอย่างนี้นิดนึงเลยนะโอเคทั้งหมดนี้เป็นไนลอนนะครับผมทั้งหมดนี้เป็นไนลอนนะครับแล้วก็ตัว grip มือนะครับก็เป็นเนื้อเดียวชิ้นเดียวกันกับ lower มานะครับผมมันก็จะเป็นไนลอนเนื้อเดียวกันเนาะมอเตอร์อยู่ข้างล่างนะครับมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะก็ตัว grip มือเนี่ยมันก็ไม่มีขรุขระอะไรเลยนะครับผมหากใครไม่ถนัดนะผิวเรียบแบบนี้นะครับก็ต้องหาเทปมาพันเอานะครับผมเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเรียบนิดนึงนะแต่ก็ด้วยความที่อย่างที่ สไตล์ปืนกลเล็กนะครับมันก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้ถ่วงข้างหน้าขนาดนั้นจริงๆตัวนี้ก็นิดนึงนะแอบนิดนึงแต่ก็มันยังพอรับได้แล้วกันอยู่ในระดับที่พอรับได้นะครับผมก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับต้องลองไปถือดูนะครับมาถึงตัวพันท้ายนะครับอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นคลิปนะครับก็คือพันท้ายตัวนี้เป็นแบบยืดหดได้นะครับไม่ใช่เป็นพันท้าย fix stock แบบคลาสสิก MP5 รุ่นแรกนะอันนั้นไม่ใช่เป็นแบบยืดหดได้นะครับก็คือวิธีการดึงพันท้ายออกมานะครับก็คือเราผลักคันโยกข้างล่างตัวนี้นะครับใช้นิ้วโป้งผลักเข้าไปเลยนะครับปุ๊บเราก็สามารถดึงได้1ครั้งนะครับแล้วก็2ครั้งนะครับผมมี3ระดับนะครับเมื่อกี้1 0ใช่ไหม1 2นะครับดึงอีกทีเนี่ยจะเป็นเอาออกแล้วนะดึงอีกทีจะเป็นเอาออกแล้วเราก็เจอกับเหมือน ไม่รู้เรียก buffer tube หรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยแหละมันเป็นไอ้กลไกที่เอาไว้ปลดล็อกนี่แหละครับผมซึ่งจริงตัวนี้ก็เป็นแค่กลไกล็อกพันท้ายเฉยๆนะพันท้ายเฉยซึ่งตัวนี้นะครับพันท้ายเนี่ยยึดไว้กับ pin ข้างล่างนะเดี๋ยวผมถอด pin ตัวนี้ให้ดูนะครับอยากให้ดูข้างในนะ พอเราถอด pin พันท้ายข้างล่างออกมานะครับผมเราจะเจอกับนะเราจะเจอกับ ดึงออกมาเลยนะครับตัวเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมถ้าใครมีอะไหล่ที่เป็นพันท้ายทรงอื่นเนี่ย หาที่เป็นเบ้าเดียวกันมาครอบของ MP5 แล้วก็หมุดตรงกันเนี่ยซึ่งผมว่ามันน่าจะมาตรฐานแหละตรงเนี้ยนะครับผมเราก็สามารถเปลี่ยนพันท้ายได้นะครับผมเป็นทรงที่เราชอบเลยจะเป็นทรงแบบพับก็ได้หรือจะเป็นทรงแบบสต็อกยาวก็ได้หรืออะไรก็ได้ถ้าใครมีอะไร MP5 เปลี่ยน buffer tube M4 ก็ได้นะครับถ้ามันมีนะครับผมสุดยอดไปเลยนะครับแล้วพอเราถอดมาข้างหลังนี้เราจะเจอกับ ขั้วแบตอีก1อันนะครับอ้าวขั้วแบตทำไมเป็น2อันเพราะตัวนี้เราสามารถแก้ตำแหน่งของแบตเตอรี่ได้นะครับผมโดยแกะกล่องมาเนี่ยเขาวายสายไปข้างหน้านะครับโดยการเชื่อม SM ตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็วายไปข้างหน้าตรงนี้นะครับผมเพราะว่าสต็อกอ่ะมันไม่มีที่เก็บแบตไงนะเขาก็เลยต้องทำวายไปข้างหน้านะครับแต่ถ้าใครเปลี่ยนสต็อกแล้วมันมีที่เก็บแบตข้างหลังอ่ะมี buffer tube หรือมีโคหรือเป็นสต็อกตัวเต็มที่มันโปร่งข้างในเราก็สามารถถอดแบตตัวนี้ออกถอดสายแบตตัวนี้ออกได้นะแล้วก็ run สายไฟ หลังพานท้ายได้นะครับผมหลังปืนได้นะมันก็จะเป็นความสะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วแต่ใครชอบนะครับแต่ว่าแกะกล่องมาเราก็จะได้แบบ config นี้มานะครับผมเขาก็เดินสายไว้ให้แล้วนะก็ถือว่าดีนะครับก็เป็นตัวเลือกได้นะเวลาเราอยากเปลี่ยนหรืออยากแก้อะไรหรือแบบข้างหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนประกับหน้าที่มันเป็นทรงอื่นอ่ะเป็นทรงแบบ modern หน่อยมีรางแล้วมันที่เก็บแบบมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะเราก็อาจจะต้องย้ายสายไฟมาข้างหน้านะครับผม วิธีการใส่ก็ครอบกลับไปเลยนะครับแล้วก็ยึดหมุดเหมือนเดิมนะยึดหมุดไป ชึบนะครับเรียบร้อยนะครับผมมาดูพันท้ายนิดนึงนะครับพันท้ายเนี่ยตัวก้านเนี่ยเป็นโลหะทั้งก้านเลยนะครับและเป็นโลหะชิ้นใหญ่มาก <laughs> นะเป็นโลหะชิ้นใหญ่มากและหนักมากนะครับตัวพันท้ายตัวนี้หนักเลยนะครับผมวิธีการใส่ก็ใส่เข้าไปในรูนะครับผมแล้วก็ต้องเปิดสลักนี้ไว้แล้วก็ดันเข้าไปลื่นๆเลยนะครับไม่ได้ฝืดมากจนสุดแล้วก็ล็อกนะครับผมมันก็จะรันเข้าไปในช่องพันท้ายตรงนี้นะของ MP5 เขาก็มีช่องพันท้ายมาให้แล้วนะครับผมโอเคส่วนข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ยเราเจอกับจุดห้อยสลิงจุดหนึ่งข้างหลังตรงพันท้ายตัวนี้นะมีห้อยสลิงให้นะครับถ้าใครเปลี่ยนพันท้ายมันก็ตัวนี้อาจจะไม่มีก็ต้องไปดูที่ห้อยสลิงตัวอื่นของพันท้ายนั้นๆเอานะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าห้อยข้างหน้านะครับมาข้างหลังแล้วก็ขึ้นบ่านะครับมันก็จะเป็นปืนตัวเล็กที่แบบว่าห้อยสลิงไว้ข้างๆตัวได้นะครับผมเป็นปืนสำรองก็ได้หรือเป็นปืนหลักนั่นแหละเวลาเล่นจริงคงไม่มีใครพกปืนไซส์เต็มไป2ตัวนะครับผมมันหนักนะครับโอเคส่วน พันท้ายนะตัวนี้เป็นยางมาให้ด้วยนะเป็นยางที่ดีมากนะครับผมเป็นยางแบบสัมผัสแบบเหมือนถ้าเป็นปิดผิวมันเหมือนเป็นน้ำด้านของยางอ่ะคือมันสัมผัสมันดีมากแล้วเวลาเราประทับบ่าเนี่ยอย่างผมเล่นระยะนี้ใช่ไหมประทับบ่าเข้าไปเนี่ยกระชับมากนะครับแล้วก็ตำแหน่งพอดีมากแล้วก็มันใช้น้ำหนักกดเข้าไปในบ่าได้ดีนะครับโดยที่เราแทบไม่ต้องถือน้ำหนักถือปืนเลยคือแทบไม่ต้องถือปืนเลยผมแค่ประคองประกับหน้าเฉยๆนะมือเนี่ยผมแทบไม่ต้องใช้เลยนะรอกดไกอย่างเดียวนะครับผมคือมันทำให้น้ำหนักปืนมัน balance ขึ้นเยอะมากนะครับเวลาเล่นนานๆเนี่ยก็ช่วยเรื่องการปวดเมื่อยได้นะครับผมขอปิดกลับไปก่อนนะครับผมโอเคตัวนี้นะครับรายละเอียดภายนอกก็จบไปแล้วประมาณนี้นะครับผมยังย้ำไว้ว่าตัวนี้ศูนย์หน้าศูนย์หลังใช้ไม่ได้นะครับต้องติดก่อนอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมยังไม่ได้ติดให้ดูนะเพราะว่าติดรางให้ดูเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปดูสาธิตการยิงกันครับ โอเคครับหลังจากที่ไปลอง MP5 ของ CYMA มานะครับผมตัวนี้โห ยิงมันมากนะครับผมแล้วอย่างที่เห็นนะครับมันค่อนข้างจะตอบสนองไวเวลาผมเหนี่ยวไกเนี่ยคือกระสุนนะมันออกเร็วมากนะครับมัน คือจังหวะมันก็เหมือนปืนตัวอื่นแหละแต่กระสุนนะมันออกเร็วมากผมไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ความแรงก็ไม่ได้แรงมากแต่กระสุนมันออกเร็ว <laughs> ผมก็งงหลักเหมือนกันนะครับผมมันกระสุนนะมันพ้นท่อเร็วแล้วผมเห็นกระสุนลอยไปเร็วเวลาเรากดไกเนี่ยเห็นกระสุนแล้วลอยไปแล้วอาจจะท่อสั้นด้วยหรือว่ายังไงไม่รู้ท่อประมาณคืบเดียวนะครับส่วนความแรงนะครับอยู่ที่ประมาณ200กลางๆนะครับ240 250ประมาณนี้ซึ่งจริงๆอ่ะเป็นความแรงที่ดีมากเลยนะสำหรับปืนกลเล็กนะครับผมปืนกลเล็กเนี่ย250เนี่ยถือว่า เป็นพื้นฐานที่ดีแล้วก็ถ้าปรับแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยสามารถรีด300ได้ผมว่าง่ายสบายๆนะครับของ CYMA ด้วยเขาก็น่าจะมีอะไรปรับแต่งอะไรค่อนข้างเยอะนะครับอย่างไอ้รางข้างบนจริงๆก็ของ CYMA เองเลยนะครับผมมันก็สามารถทำให้เข้ากันได้เป๊ะนะครับผมรางนี้ติดกันไปเนียบเป๊ะเลยนะไม่มีโยกเยกอะไรเลยนะดีมากเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องความสะใจของการ reload เนี่ยนะ ไม่รองใครอยู่แล้วนะครับ MP5 นะครับ slap เอานะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมลืมเน้นไปเรื่อง magazine นะมันมีโปร่งข้างๆเป็นใสๆให้ด้วยตรงนี้นะทำให้เราเห็นกระสุนที่เหลืออยู่นะครับผมเวลาเรายิงไปเนี่ยมันก็ค่อยลดลงไปอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจะหมดแล้วนะเตรียมเปลี่ยนแม็กอะไรนะอย่างนี้นะครับซึ่งก็ดีนะเป็นลูกเล่นที่ดีเราไม่ต้องแบบว่าเอ๊ะถอดแม็กมาจะหมดหรือยังคือบางทีถ้าเป็นแม็กทึบใช่ปะ เล่นไปเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าจะหมดหรือยังยิงไป100ลูกหรือยังยิงไป50หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราต้องเขย่าดูเช็คดูใช่ไหมแต่เนี้ยเห็นด้วยสายตาเลยนะครับยิงอยู่เนี่ยเอ๊ะหมดแล้วเปลี่ยนเลยนะครับผมก็เป็นลูกเล่นที่ดีนะครับสำหรับใครมีแม็กเสริมผมว่าดีเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับ MP5 นะครับของ CYMA ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วต้นคลิปว่ารับมาจาก MikeyToys นะครับผม MikeyToys เขาก็เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จะจำหน่ายปืนของเล่นนะครับปืนเจลปืนโฟมต่างๆมากมายแล้วก็มีอะไหล่นะครับมีอะไหล่อย่างนี้ดีๆนะครับมีแบตเตอรี่สปริงท่ออะไรปรับแต่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมนะแล้วก็มีบริการปรับแต่งปืนด้วยนะครับลองสอบถามเข้าไปที่ MikeyToys นะครับเป็น Facebook เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน Facebook นะครับผมกดเข้าไปนะลิงก์อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับไม่ได้อยู่ในคอมเมนต์นะครับผมอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับกดเข้าไปดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวถามมาในคอมเมนต์อีกนะครับผมก็เป็นลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมโอเคนะครับใครสนใจลองติดต่อเข้าไปดูนะครับสำหรับ MP5 ตัวนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆครั้งต่อไป แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับตอนนี้เรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับผมก็จะได้ขึ้นชื่อท้ายคลิปเท่ๆแบบนี้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ดูได้ฝั่งนี้เลยนะครับผมหรือเข้าไปดูในช่องรวมได้ตรงนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย